หุ่นยนต์ของพี่เบิ้ล ข้างหนึ่งถือมีด ข้างหนึ่งถือปืน
ปา
ใช่ไหมครับ โอ้ ปืนเขาเจ๋งมากเลยดู โอ้ มีไฟด้วย เดี๋ยวนี้จะประกอบเข้ากับตัวปืนนะลูกนะ
โนล่าเดี๋ยวล่าไปซื้อของเล่นมาใหม่เหรอ
ใช่
พี่ก็ไปซื้อเหมือนกันนะที่บิ๊กซีตุ้ยเป็นไรเหรอ
แล้วก็ ไปที่เป่าลูกโป่
ของพี่เป็นหุ่นยนต์ที่แปลงร่างเป็นรถได้
ง
เดี๋ยวเรารอแม่มาก่อนโอเคไหมแม่กำลังกลับบ้านมาโอเคไหม
โอเค โอเค
สวัสดีจ้าเด
สวัส็ดีครับ
กๆ โอ้ยไหนวันนี้พี่เบิ้ลมีของเล่นมาด้วย มันคืออะไรเอ่ย
หุ่นยนต์แปลงร่างได้ครับ
หุ่นยนต์แปลงร่าง
มันมีอาวุธด้วยนะครับมี
หนูที่เป่าค่ะ
มี
สายฟ้าปืนเหลือง
งั้นแล้วเราก็ลองมาเปิดดูไหม
แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับ
เราลองมาแกะกันไหมรีวิวกันไหม
ครับ ครับแล้วเพื่อนๆ
เดี๋ยว ใครอยากจะรีวิวก่อนไหม งั้นถ้าอยากรีวิวพร้อมกันก็ต้องเป่ายิงฉุบครับ
ยายียาปลากระเป๋ายิ่งชุบ
ยายียาปากกระเป๋า
ยิงชุบ
เสมอสุก เฮียใช่ไหม
เฮียก่อน พี่เปิ้ลกำลังแกะออกมาแล้ว มันคือหุ่นยนต์แปลง
แล้วเพื่อนๆรู้ไหมครับข้างหลังมันมีหลายแบบให้เลือกด้วยนะครับ
ร่าง นะครับ โอ้โห มีสีอะไรบ้าง
มีสี เทาแดง แล้วก็เหลือง
แต่ละตัวเหมือนกันไหมครับลูก
ไม่เหมือนครับผมได้ตัวนี้ครับ
โอเค เริ่มเลยครับ ในกล่องมีอะไรบ้างลูกเขาในกล่องเขามีอะไรมาให้มั่ง มีตัวนี้หนึ่งตัวเหรอ
นี่ครับ ครับ
ตัวนี้หนึ่งตัวแล้วไอ้ชิ้นสองอันนั่นคืออะไร
อาวุธของมันครับ
ต้องเอามาประกอบหรือว่ายังไง
มันต้องมาใส่ในมือมันที่มีรู
โอเค ประกอบเลยใส่ได้เปล่า
นี่ครับ
โอเคไหม แล้วอีกอันน่ะลูก ก็ใส่อีกข้างหนึ่งเหรอ
อีกอันใส่ได้แล้ว
มันเป็นมีดดาบกับปืน ข้างนี้ก็จะเป็นมีดดาบใช่ไหม
จะคำ
ข้างนี้ส่วนมือข้างนี้ของหุ่นยนต์ก็จะเป็นปืน โอ้โห อุ้ยโพนี่ มีเห็นเป็นโพนี่ด้วย เป็นปืนอะไรเอ่ย
คือฉี่ลูกโป่ง
ยิง ลูกโป่งใช่ไหมคะ ดึงตรงนี้ออกค่ะ นี่ ดึง มันมีอะไรมาให้บ้างคะ มีปืน
เออ
ตัวปืนนะคะ แล้วมันก็มีกระสุนนะ กระสุนมาให้สองอัน เดี๋ยวเรามาลองทำดู ก็เปิดฝาก่อนใช่ไหม
นะครับอย่าทำ
แล้วก็
ชึบชึบ
จะมี
มันมีฝาอย่างนี้ออกมา
ทับหินนะ
นี่วิธีต่อนี่ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พระเจ้าอวยพรบ๊ายบาย